กรณีที่มีผู้หญิงค่ะได้นำซากทารกอายุครรภ์2 เดือนใส่กล่องพลาสติกไปให้พระวัดเวรุวันบ้านหนองไผ่ตำบลหนองนาคำทำพิธีสวดส่งวิญญาณนะคะตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นความคืบหน้าล่าสุดค่ะนายวินัยพานอนันต์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 5 บ้านหนองไผ่ค่ะได้เปิดเผยว่าตอนนี้ค่ะรู้แล้วค่ะว่าแม่ของเด็กทารกเป็นใครพร้อมกับพาผู้สื่อข่าวค่ะไปที่บ้านหลังหนึ่งอยู่ท้ายหมู่บ้านพบกับนางสาวแจ๊ดอายุ 26 ปีค่ะบอกว่าศพทารกนั้นเป็นลูกของตนเองจริง โดยเมื่อวันพุธที่ 20 กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะขณะที่เข้าห้องน้ำเกิดแท้งลูกขึ้นมากระทันหันจึงได้นำร่างของลูกใส่กล่องพลาสติกไปให้พระที่วัดสวดส่วนสาเหตุที่ไม่ได้ไปรับกลับบ้านนะคะเพราะว่าแม่ให้พักฟื้นก่อนค่ะเนื่องจากตนเองนั้นเสียเลือดมาก ซึ่งนางสาวแจ๊นะคะบอกอีกว่ามีแฟนเป็นชาวไต้หวันค่ะเพิ่งย้ายมาจากพัทยามาอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีได้ไม่ถึง1 เดือนเสียใจมากค่ะที่แท้งลูกออกมาสาเหตุน่าจะมาจากการที่ตนเองนั้นทำงานหนักทั้งผสมปูนแบกปูนเพราะว่ากำลังก่อสร้างบ้านโดยก่อนหน้านี้นะคะประมาณ1 สัปดาห์ได้ไปฝากครรภ์ที่โรงพยาบาลอุดรธานีเพราะอายุครรภ์ค่ะได้4 สัปดาห์จากการอัลตราซาวด์คุณหมอก็บอกว่าลูกในท้องน่าจะเป็นผู้ชายค่ะซึ่งตนเองก็ไม่คิดว่าจะแท้งลูกออกมาเป็นอุบัติเหตุค่ะไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้แท้งอย่างแน่นอนค่ะ
ไอ้แมวหนึ่งตัว